สวัสดีทุกคน วันนี้เรามาเจอกันเนาะ เรามาดูเส้นทางของชีวิต ของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ จะเป็นอย่างไรนะคะ จะเดินไปในทางไหน เรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับเขาบ้างนะคะ ยายอ่านตามหน้าไพ่นะ คิงเหรียญขึ้นมานะคะ คุณจะมีสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นกับคุณนะคะ เกี่ยวทางด้านการเงินแล้วระวังตัวให้ดีนิดนึงนะคะ แค่ระวังนะคะ แล้วก็ดูแลตัวเองให้ดี ความหวังบรรเจิดขึ้นมาเดอะซันได้เกิดขึ้นนะคะ คุณจะได้เงินก้อนใหญ่ ในเร็ววันนี้นะคะ แต่ไพ่ได้ออกมาเตือนนิดนึงนะคะ ว่าการให้ระวังให้ระวังนะคะ แค่นั้นเอง คุณต้องศึกษาอะไรให้ดีที่สุดสิบดาบเนี่ย ไม่ใช่เรื่องเล็กค่ะ แต่ชีวิตคุณกำลังจะไปได้ดีนะคะ จะจะทำอะไรก็แล้วแต่ขอให้ศึกษาให้ละเอียดรอบคอบนะคะ คนไพ่สิบดาบขึ้นมาก็เป็นการเตือนนะคะ ถ้าคุณป้องกันตรงนี้ได้ชีวิตคุณมีแต่ความสุข นี่เดอะซันนะคะ การงานที่คุณหวังไว้นะคะ อนาคตคุณจะมีแต่ความสุขนะคะ สิ่งมหัศจรรย์จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ที่มาดูคลิปนี้นะคะ ยายไม่รู้ว่าจะเป็นอะไร แต่บุญกุศลทำให้คุณรอดพ้นจากคนที่คิดไม่ดีกับคุณอ่ะ คนที่พยายามจะคิดไม่ดีกับคุณ เพราะคุณเป็นคนฉลาดด้วย คุณคุณเป็นหนุ่มมหัศจรรย์ สาวมหัศจรรย์ สมองสมองไวเป็นสมองฉลาดเป็นเพชรสติปัญญาเยี่ยมยอด ไม่มีใครทำอะไรคุณได้นะคะไพ่คุณมาได้สวยมากเลยนะคะ มีความสุขนะคะ คุณ สิ่งที่คุณจะต้องเจอคือ คุณจะได้อะไรสักอย่างที่คุณพึงพอใจมากๆเลยนะคะ มีความสุขมากนะคะเกี่ยวในครอบครัวเนี่ยคุณจะได้ในสิ่งที่คุณมีความสุขมากแต่ต้องรอสักนิดนะ นี่คือออกมา มาบอกคุณว่าคุณทั้งทั้งเด็ดขาดนะคะ รู้จักใช้สติปัญญา สู้ เหมือน คิงดาบนะคะ ต้องเด็ดเดี่ยวต้องตัดสินใจให้เด็ดเดี่ยวแค่นั้นเองนะคะ เรามาดูใบสุดท้ายกันเนาะ ไพ่คุณออกมาสวยมากเลย มีอยู่ใบเดียวที่ออกมาเตือน คุณ มีบุญบารมีเป็นคนมีบุญบารมีนะคะ บุญบารมีเนี้ยจะส่งเสริมคุณให้มีชีวิต ที่มีแต่ความสุขนะคะ ราชาถือถือเหรียญอันโตเนี่ย ใครๆก็อิจฉานะคะ ให้ระวังนิดนึงนะคะเพราะชีวิตคุณ มีเดอะซันเกิดขึ้นนะคะชีวิตใหม่สดใสนะคะ การจะวางแผนงานอะไร คิดให้รอบคอบเหมือนผู้หญิงนะคะผู้หญิงอ่ะผู้หญิงถือดาถือไม้เนี่ย เป็นคนทำงานที่ละเอียดนิดนึงให้ละเอียดนิดนึงนะคะ หนุ่มสาวมหัศจรรย์นะคะ ขอให้ทำงานให้ละเอียดนะคะใช้ความฉลาดปราดเปรื่อง คิดให้รอบคอบไม่ว่าอะไรก็หยุดคุณไม่ได้ ครอบครัวมีแต่ความสุขสมหวังนะคะครอบครัวมีแต่ความสุขสมหวังนะคะ ขอให้คุณ เลือกครอบครัวคุณนะคะขอให้คุณเลือกครอบครัวคุณ แค่นั้น คุณก็ไม่มีอะไรมาหยุดคุณได้แล้วนะคะ ขอให้ทำบุญนะคะบุญกุศลได้ส่งเสริมคุณนะคะบุญกุศลเนี่ยส่งเสริมคุณให้คุณรอดพ้นกับ ทุกๆอย่างที่ จะเข้ามาทำร้ายคุณมีไพ่ใบเดียวสิบดาบสิบดาบนี้คือเจตนาเลยเจตนา เขาเจตนาเลยนะคะ ขอให้คุณ ไม่ใช่ระแวงนะคะขอให้แค่ระวังให้ศึกษาให้รอบคอบนะคะคุณมีโอกาสสุขสำเร็จสมหวัง ได้ฉลองเฉลิมฉลองกันนะคะ จงปกป้องครอบครัวของคุณอย่างพระราชาถือดาบนะคะขอให้คุณโชคดีเลยค่ะตั้งแต่มาเจอคลิปนี้คุณจะต้องมีสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นกับคุณ นะคะ ในเร็ววันนี้แต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้แต่ขอคุณจะต้องได้ จะต้องได้ในสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ ขอบคุณมากที่เข้ามาดูคลิปยายขออวยพรให้ทุกคนสำเร็จสมปรารถนาทุกคนนะคะ ในสิ่งที่คิดและทางเดินที่สวยหรูนะคะ ทางเดินที่ดีมาก ขอให้คิดถึงครอบครัวนะคะ ทุกอย่าง อย่าอย่าไปปัดทิ้ง อย่าไป โลเลนะคะ ขอให้นึกถึงครอบครัวแล้วจะมีความสุขค่ะ บุญกุศลของคุณน่ะปกป้องคุณนะคะ ขอให้โชคดีโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชอบกดไลค์ให้ยายด้วยนะคะ เป็นกำลังใจ ขอบคุณมากเลยค่ะ